ขอเชิญชวนเข้าร่วมโครงการ MOE Safety Center
โดยโครงการจะให้นักเรียน ผู้ปกครอง หรือบุคลากรทางการศึกษาได้แจ้งหรือร้องเรียนไปยังระบบ MOE Safety Center
การใช้งานสำหรับการแจ้งเหตุ การดำเนินการแจ้งเหตุผ่านระบบ MOE Safety Center ผู้แจ้งสามารถแจ้งได้ทั้งหมด สี่ ช่องทาง ดังนี้ หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เซฟตี้เซ็นเตอร์ ดอท คอม สอง Application MOE Safety Center สาม ช่องทาง ไลน์ ไลน์ at MOE Safety Center และ สี่ Call Center ศูนย์สอง หนึ่งสองหก หกห้าหกห้า ขั้นตอนการสมัครสมาชิกและการเข้าสู่ระบบ MOE Safety Center ขั้นตอนแรกเข้าสู่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี Safety Center หรือจะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MOE Safety Center ได้ทางระบบ App Store และ Play Store นะคะ ผู้แจ้งสามารถสมัครตามขั้นตอนได้โดยใช้อีเมลของนักเรียนสมัคร หากนักเรียนยังไม่มีอีเมล ก็สามารถสมัครใหม่ได้ทันที ขออนุญาตแนะนำเป็น at hotmail dot com เนื่องจากเป็นระบบเดียวกับแพลตฟอร์ม MOE Safety Center สิ่งสำคัญเพื่อเชื่อมข้อมูลของนักเรียนกับสถานศึกษา สิ่งที่ควรรู้ก่อนทำการสมัคร คือ รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน และรหัสสิบหลักของโรงเรียน ขั้นตอนที่สอง กดปุ่มเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิก จากนั้นจะขึ้นแจ้งเตือน ขออนุญาตเข้าถึง ให้กดที่ดำเนินการต่อ สาม ในกรณีที่ไม่เคยมีบัญชีมาก่อน จะไม่มีอีเมลอยู่ในระบบนะคะ ให้ทำการเลือกสร้างบัญชี หากเคยสมัครแล้วก็สามารถกรอกอีเมลและพาสเวิร์ดเพื่อเข้าระบบได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อกดปุ่มสร้างบัญชีแล้ว กรุณากรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลดังกล่าวจะต้องเป็นข้อมูลตามความเป็นจริง ขั้นตอนที่ห้า กดปุ่มสมัครสมาชิก ด้านล่างสุด จากนั้นเช็คในระบบอีเมลว่าได้รับข้อความจาก MOE Safety Center หรือไม่ โดยอีเมลดังกล่าวอาจจะอยู่ในเมนูดังต่อไปนี้ หนึ่ง กล่องขาเข้า หรือ Inbox สอง จดหมายขยะ หรือ Junk Mail และ สาม Promotion ขั้นตอนที่ หก เมื่อพบข้อความแล้ว ให้กดข้อความในอีเมลที่ปรากฏว่า Verify my email address แล้วเปิดด้วยเบราว์เซอร์ใดก็ได้ จากนั้นระบบจะแสดงเครื่องหมายถูกสีเขียว พร้อมข้อความว่า Successfully Verify Email นั่นหมายถึงลงทะเบียนอีเมลสำเร็จแล้ว และเมื่อดำเนินการข้างต้นเรียบร้อยแล้ว ให้กลับเข้าสู่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เซฟตี้เซ็นเตอร์ หรือแอปพลิเคชัน MOE Safety Center อีกครั้ง จากนั้นให้ทำการกรอกอีเมลและ password ที่เพิ่งสมัครไปเมื่อสักครู่ แล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เพียงเท่านี้บัญชีผู้แจ้งก็พร้อมใช้งานสำหรับการแจ้งเหตุที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาแล้วค่ะ ขั้นตอนการแจ้งเหตุ โดยการแจ้งเหตุผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เซฟตี้เซ็นเตอร์ ดอท คอม และแอปพลิเคชันสามารถทำได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ผู้แจ้งเหตุเข้าไปอย่างหน้าแจ้งเหตุ ขั้นตอนที่ สอง เลือกสถานะผู้แจ้ง โดยมี สาม หัวข้อ ดังนี้ หนึ่ง ผู้ประสบเหตุโดยตรง สอง ผู้ได้รับผลกระทบ และ สาม ผู้พบเห็น ขั้นตอนที่ สาม ให้ผู้แจ้งเหตุเลือกวันที่เกิดเหตุ ซึ่งทางระบบนั้นจะกำหนดวันให้อัตโนมัติ เป็นวันที่กดแจ้งในแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ จากนั้นให้ผู้แจ้งเหตุเลือกตำแหน่งที่เกิดเหตุและหน่วยงานที่เกิดเหตุ ขั้นตอนที่ ห้า กรอกชื่อเหตุการณ์และรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขั้นตอนที่ หก เลือกคู่กรณีและนักเรียน ขั้นตอนที่ เจ็ด กรอกความคาดหวังของเหตุการณ์ที่ต้องการได้รับจากการแก้ไข จากนั้นให้ทำการกำหนดการแจ้งเรื่องไปยังสถานที่ว่าจะแจ้งเรื่องให้กับโรงเรียนหรือกระทรวง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดดำเนินการแจ้งเหตุได้เลยค่ะ แต่หากผู้แจ้งเหตุต้องการแจ้งเรื่องผ่าน ไลน์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการกดค้นหา ไอ ดี at MOE Safety Center ทำการ Add Friend เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้แจ้งเข้าไปยังหน้าห้องสนทนา และสังเกตด้านล่างที่ไอคอนแจ้งเหตุ จากนั้นก็สามารถแจ้งเรื่องที่ต้องการร้องเรียนได้เลยค่ะ แต่หากผู้แจ้งเข้าช่องสนทนานี้ในอุปกรณ์ พี ซี แล้วไม่พบไอคอนแจ้งเหตุดังกล่าว ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะไอคอนนี้จะปรากฏเฉพาะแอปพลิเคชัน ไลน์ ของระบบ Android และ iOS เท่านั้นค่ะ และสุดท้าย หากไม่ค่อยได้ใช้งานออนไลน์ ก็ยังมีเบอร์โทรที่สามารถแจ้งเหตุได้ เพียงโทรไปที่ ศูนย์สอง หนึ่งสองหก หกห้าหกห้า ก็จะมีคนคอยรับเรื่อง แล้วบันทึกเข้าสู่ระบบความปลอดภัยสถานศึกษา ส่งไปยังโรงเรียน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือทั้งสี่ช่องทางที่เราสามารถแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาได้ง่ายๆ ช่วยเป็นหูเป็นตา เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย แต่ขอความร่วมมือนะคะ อย่าแจ้งเรื่องเท็จ เพราะระบบจะบันทึกทุกเรื่องที่แจ้งเข้ามา แล้วสามารถตรวจสอบกลับได้ หากพบว่าเท็จก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ฐานการทำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีกด้วย เครดิตที่ดี การช่วยสร้างความปลอดภัย ก็จะมีฐานข้อมูลของทุกคนที่ใช้งานนั่นเอง ด้วยความรักและความห่วงใย จาก MOE Safety Center